รีวิวแจ็คเก็ตนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีกากีนะครับ ทรงอะไร ทรง boomer bomber อะไรสักอย่างนี่แหละ ตัวนี้เป็นยี่ห้อจี๊ปนะครับ XL ที่ผมสั่งมาก็เป็นประมาณนี้ เนื้อผ้าข้างในเป็นตรงแขนเป็นไนล่อนนะครับตรงกลางก็เป็นผ้าเหมือนเดิม มีกระเป๋าด้านข้างซ้ายขวาให้นะครับ กระเป๋าข้างด้านในนะ เนื้อผ้าข้างนอกก็ออก จากนิดนึง เรียบดี นี่เป็นเบอร์ XL นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู เมื่อใส่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นที่ติดอาร์มนะครับ เป็นตีนตุ๊กแก กระเป๋าก็เหมือนกันกระเป๋าเล็กๆข้างหนึ่งข้างซ้ายนะ ข้างขวาก็ไม่มีอะไร เนื้อผ้าก็ เหมือนเดิมครับ เรียบดีเนียน ไม่ใช่ของกะโหลกกะลานะ สั่งมาจากจีน กระเป๋าข้างก็มีซ้ายขวาเหมือนเดิม ไม่มีซิปนะครับ เอาด้านข้างซ้ายขวา มือล้วงได้สบาย เดี๋ยวมาลองติดกระดุม เอ้ย ติดซิปดูก่อน รูดซิปดิ ซิปก็ลื่นดีนะครับ หุ่นของผมก็สูง 180 นะครับ น้ำหนัก 70 กว่า 72 อกประมาณ 44 นะครับ ใส่ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ